วันนี้หลังจากที่เราออกมาจากวัดถ้ำเสือนะคะ เราก็ขับรถมาจะมีร้านอาหารคาเฟ่เยอะแยะเลยที่เป็นแนวธรรมชาติ เป็นแบบกินไปดูทุ่งนาไปนะคะ แต่ว่าเรามาที่ร้านคาเฟ่ริมบัว มันก็จะเป็นแนวแบบมีบัวนะคะ แล้วก็มีอาหาร อาหารทานเล่น อาหารกินเป็นหลักก็ได้ค่ะ อาหารเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนะคะ ร้านปลาคาร์ฟมันอยู่ตรงนี้แหละ กุ้งผัด กุ้งผัดซอสมะขามนะคะ จานนี้นี่แบบให้ทายราคาเท่าไหร่ ประมาณร้อยสามสิบอะไม่เกินร้อยห้าสิบเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการมาก ตอนแรกกะจะสั่งอะไรมากินเล่นๆ เพราะเราจะเข้าที่พักไปนะคะ เราก็กะจะไปกินอาหารในที่พัก เพราะว่ามันมีร้านอาหารเขาก็ขึ้นชื่ออยู่เหมือนกันนะคะ กลายเป็นแบบโหจริงจังเลยอะ อืมอร่อยกรอบ เปลือกกุ้งนี่กรอบ เคี้ยวกินกลืนไปได้เลยนะคะ อืม อร่อยไม่หวาน รสชาติกำลังดีเลยค่ะ กลมกล่อมอันนี้คือตำไหลบัวปูนะคะ ไม่ได้ใส่ปลาร้า จะบอกว่าไหลบัวนี้กรอบมาก เคี้ยวไปนี่ดังกรอบกรอบกรอบเลยอะ แล้วคือแต่ว่ามันเผ็ดนิดนึง เพราะเราเป็นคนไม่กินเผ็ด แต่ถ้าคนชอบกินแซ่บๆนะ สุดยอด อร่อย ใช้ได้ใช้ได้เลยค่ะ อืม อร่อย อร่อยจริง
เสิร์ฟอาหารหน่อย
มา ดูคาเฟ่บัวมันก็ต้องกินไหลบัว เผ็ด อันนี้เป็น อันนี้เป็นสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ โหแบบถูกมาก แนะนำเลยมาที่ไหว้พระที่วัดถ้ำเสือเสร็จแล้วเรามากินเนี่ย คาเฟ่ริมบัวเนี่ย กี่บาทนะอันนี้
ร้อยห้าสิบ
ดู สามชั้นแน่นๆ เดี๋ยวขอชิมก่อน อืมใช้ได้ค่ะ อร่อย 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 บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ บรรยากาศดีอ่ะ ดีวันนี้มันออกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเย็นหน่อยเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไป แต่ว่า ตอนนี้วิวจะสวยมากเพราะว่าที่ภูเขาอะค่ะ ก็จะมีหมอกบางๆ เหมือนทะเลหมอกอะ แล้วก็ พอดีว่าวันนี้เรามีโต๊ะเราโต๊ะเดียว เพราะว่าเป็นวันธรรมดาคนมาเลยน้อย เป็นโชคดีของเรานะคะ ได้แบบ ส่วนตัวเต็มที่ เพราะว่าเผื่อเบบีเราร้องไง เราก็กลัวคนอื่นจะรำคาญ เราก็เลยเลือกร้านที่คนน้อยๆ ซึ่งฟุกมากเลยที่ว่าร้านนี้กับข้าวอร่อยถูก แล้วก็บรรยากาศดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าของอลันด้วยนะครับ